กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในเกมไอเดน <laughs> โอ้โหดูสิเนี่ยลุงพนากลับมาแล้วครับขับมากับ เฮ้ยมีสาวปานอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวลุงก็เข้าไปกรีดยางนิดนึงนะกรีดเล็กๆเสียวๆโอ้ยลุงพนากลับมาแล้วครับกับ skin น้าแอ๊ดคาราบาวนะนี่ไอหมูชาชูของลุงนี่ก็เป็นเวอร์ชั่นเพื่อชีวิตนะเนี่ย ใส่วงใส่แว่น10 ล้อเลยทีเดียวเชียวโอ้เดี๋ยวเหมือนจะมีอสุรกายเข้ามานะลุงอยู่ป่ามานานไอสิ่งนี้นะเขาเรียกว่าเด็กเปรตนะมันไล่ฟาดคนอื่นไปทั่วอย่างนี้มันเป็นพวกเด็กเปรตเท่านั้นนะชาชูเอ้ยวิวิทไปพาลุงหนีจากไอเด็กเปรตนี่หน่อยแล้วนี่ไอเปรตถุงเงินค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้โอ้ยเฮ้ยมันตีหลังลุงซะหลังหักเลยทั้งๆที่หลังลุงก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วอายุลุงตอนนี้ก็60กว่าแล้วอะนะ ไม่ได้กินเซนทรัมหรืออาหารเสริมด้วยสิโอ้โหทำไงดีเนี่ย มันไล่ลุงมาทางตันแล้วล่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โห มันเปรตจริงๆโอ้โหเฉียดนะกูไปหน่อยนึงโอ้โหเฉียดอีกหน่อยนึงโอ้ยโอ้ยมีคนมาช่วยแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยไอ้หนุ่มช่วยด้วยมันไล่ลุงไม่หยุดเลยตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เหมือนมันเครียดแค้นอะไรลุงก็ไม่รู้เฮ้ยเหมือนจะสะบัดหลุดแล้วล่ะ ไปพักไปไอชาชูขอไปถอนต้นไม้ก่อนนะต้นนี้แถวบ้านลุงเขาเรียกว่าต้น มร <laughs> เหมือนลุงจะเจอสาวปานนะสิข้างหน้านั่นน่ะโอ้ยสาวปานใช่ไหมน่ะเดี๋ยวลุงไปช่วยคนก่อนนะดูซิว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนเขาอยู่ฝั่งนู้นได้เลยรอก่อนไปเลยชาชูได้เลยครับน้องแอดโอ้ยเด็กเป็ดนี่มันฟาดไม่หยุดจริงๆเอาละฉันจะหาทางช่วยแกเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาวปานระวังนั่นน่ะมันฟาดเละโหนกหนูจะแตกได้เลยนะยังไงก็ระวังตัวด้วยนะพี่น้อง เอาไปเลยไปเลยไปเลย1 2 3ปุ๊บอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เทียรี่ ล้มโหงแล้วเหรอ โอ้ยสวยแล้วสิสวยแล้วสิชนแม่งเลยเอ้าโอ้โห มันเอาลุงไม่หยุดมันไม่ได้มาเล่นๆมันกะเอาตายเลยนะครับพี่น้องใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆไปช่วยกันนะเอาล่ะตอนนี้มันน่าจะเผลอแล้วไป โอเค อย่างน้อยก็หลุดมาได้หนึ่งคนนะสาวปานนี่น่าจะโดนนั่งแทนแล้วล่ะมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วกันไอตัวยาสมุนไพรเนี่ยนะแถวบ้านลุงเขาเรียกว่ายา <laughs> เหมือนไอ้หนุ่มพยศนั่นจะล้มแล้วล่ะครับพี่น้องครับอุ้ยอุ้ยสาวปานก็ล้มตามนะต้องถือโอกาสไปรักษาด้วยตัวยาคริสโตปรอก่อนนะครับพี่น้องครับกำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละอู้ชาชูไปเลยโอ้โหเดี๋ยวให้ชาชูมันเจ็บแทนนะโอ้ยยาจะเข้าตู้เห็ดหยางพี่น้องออกไปออกไปเอาเมาสาวปานเมาชนแม่ง <laughs> โอ้ยดูเหมือนตอนนี้จะอวสานสาวปานเป็นที่เรียบร้อยแล้วลาก่อนไปหงข้างบนนู่นไปไอชาชูเองว่าตานี้ข้าจะรอดไหมวะไม่รอดไม่รอด เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆยังไงขอไปช่วยไอ้พยศก่อนมันล้มอีกแล้วน่ะเอาละ1 2 3ไปชาชูวิวยี่ห้า เอาละไปนะครับพี่น้องครับไอ้พยศแข็งใจไว้นะ ข้ากำลังไปช่วยแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีโอ้ยชนไหมชนไหมเอ้าอะไรเนี่ยเมายาเหรอชาชูดูถ้าตอนนี้ไอ้พยศจะปลอดภัยแล้วล่ะนะตอนนี้เราก็ต้องไปคุ้มกันเขาก่อนโอ้โหเอาอย่าโอ้โอ้ไม่โอ้โห โอ้ชาชู เขาหลังไม่ขายให้แล้วนะเราสูญเสียเพื่อนร่วมอุดมการณ์ไปหนึ่งตำแหน่งแล้วนะชาชูเอ้ยโอ้โหมันดุมันฟาดดุครับพี่น้องไปเทียรี่ไปหิวกันก่อนไปหิวกันก่อนยศ หิวกันตรงนี้แหละ โอ้ย เริ่มเสียวแล้วล่ะเป็นลุงก็เสียวได้เหมือนกันรีบจบเกมก่อนที่มันจะจบชีวิตพวกเราเถอะพี่น้อง เดี๋ยวมันมาตรงนั้นแล้ว ระวังตัวด้วยล่ะโอกาสครั้งนี้แกนั่งครั้งสุดท้ายเลยนะโว้ยแยกกันหนีดีกว่าไอ้ถุงเงินมันไอ้โอ้ยเต้าเด็กเป็ดไอ้เต้าเด็กเป็ดโอ้โหมันตีมันรู้จังหวะเรานะครับทุกคนพี่น้องแข็งใจไว้นะชาชูเราต้องช่วยเหลือเทียโอ้ไม่มันตีกีชาชูมันล่าแบบมันจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วอ่ะช่วยด้วยโอ้โห เอาสิโอ้ยดูเก่งทันทีเลยเนี่ยเรา <laughs> ทีนี้มันก็มาไล่เราคนเดียวแล้วล่ะครับพี่น้องนะมันเอาเรามันกะเอาตายพลาดทีเดียวคืออู้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมรู้นี้ไปกรีดยางดีกว่าไม่น่ามาขับชาชูอยู่ในเกมไอเดนเลยเราจะทำยังไงกันเดี๋ยวโอ้นั่นไงล่ะมีสวรรค์ทรงโปรดสวรรค์ทรงโปรดชาชูวิววิเอ้ย เอ้ย เอ้ย ช่วยด้วย เป็นลุงก็อยากเสียวเว้ยตอนนี้ลุงก็เสียวไม่ไหวแล้ว โอ้ยแม่นแม่นโอ้ยดูเก่งเนาะระวังตัวด้วยล่ะครับพี่น้องมันฟาดที่โอ้โหนั่นไงชาชูลุงไปอีกแล้วนะมันกะเอาตายเลยล่ะครับพี่น้องครับเอาชาชู3 2 1ไปมา โอ้เราก็เหลือตัวคนเดียวด้วยสีตอนนี้ระวังด้วยโอ้โหแม่งล่อซะลุงหลังแอนล่ะครับพี่น้อง นี่โอ้โหโอ้โหสไลด์อย่างนั้นก็หลบมาทางนี้สิพี่น้อง ชาชูเราจะรอดไปจากที่นี่ด้วยกันแล้วโอ้มันเล็งแมนใครจะสามารถช่วยลุงโอ้มาหลบแบบ The Matrix โอ้โหเส้นยาแดงผ่ากีตะเกียผ่ากีลุงไปหน่อยไม่ให้ลุงได้พักได้ผ่อนเลยกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะดีอะเนาะโอ้มานี่โอ้ตีอะไรตีไม้เหรอลุงก็จุกจนไอชาชูกลับมานะโอ้โหโอ้โห เป็นไงล่ะครับพี่น้องโอ้ยชาชูเราเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะเอ็งพร้อมหรือยังที่จะจากไปอย่างสงบสุข <laughs> ไป ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว จุกกลับไปก็บ้า จนวินาทีสุดท้าย ไปอยู่กับสาวปานดีกว่าสาวปานขึ้นไปก่อนละเดี๋ยวลุงขึ้นตามกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยไปกรีดยางบนสวรรค์ต่อนะโอ้